สวัสดีครับน้องๆ พี่ชื่อม่านนะครับ หรือชื่อจริงว่าสุไลมาน ยามา วันนี้ก็จะมารีวิวการฝึกงานที่ผ่านมาของพี่นะครับ จะมาเล่าให้กับน้องๆได้รับฟังเพื่อพิจารณาว่าจะฝึกงานกันดีหรือไม่ หรือตั้งใจจะฝึกงานอยู่แล้ว แต่ยังไม่รู้ว่าจะฝึกที่ไหน ตอนนี้ก็ลองมาฟังข้อมูลเกี่ยวกับการฝึกงานของพี่กันดูนะครับ พี่มีโอกาสได้เข้าฝึกงานในเครือบริษัทหนึ่งนะครับ เป็นบริษัทเกี่ยวกับถุงมือ ซึ่งเป็นบริษัทผู้ผลิตถุงมือที่ใหญ่ที่สุดของโลก ชื่อบริษัทนั่นก็คือ Top Glove นั่นเองครับ บริษัทถูกก่อตั้งในประเทศมาเลเซียโดยคุณลิมวีชัย มีบริษัทที่เป็นออฟฟิศและโรงงานในเครือ เป็นจำนวนถึง ห้าสิบ แห่งทั่วโลก ส่วนบริษัทในเครือ Top Glove ที่พี่ได้มาฝึกงานนั้นมีชื่อว่า Top Glove Technology Thailand Company Limited ตั้งอยู่ที่คลองแงะ ตำบลพังลา อำเภอสะเดา จังหวัดสงขลา บริษัทนี้ไม่ได้เป็นโรงงานผลิตถุงมือโดยตรง แต่จะเป็นโรงงานที่ผลิตสินค้าขั้นกลางหรือวัตถุดิบในการผลิตสินค้าขั้นสุดท้าย โดยบริษัทเนี่ยจะทำการรับซื้อน้ำยางสดจากชาวบ้านในปริมาณที่เยอะมากๆ และนำไปแปรรูปผลิตเป็นน้ำยางข้นส่งไปให้โรงงานที่ผลิตถุงมือหรือถุงยาง หรือผลิตภัณฑ์ทางการแพทย์คุณภาพสูงอีกทีนึง และจะผลิตยางสกินบล็อกขาย ซึ่งยางสกินบล็อกเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผ่านมาจากการปั่นแยกน้ำยางข้นมาแล้ว แบ่งออกมาเป็นส่วนที่เหลือ ซึ่งจะถูกนำไปเข้ากระบวนการอบ รีด และอัดออกมาเป็นบล็อก และนำมาไปขายด้วยวิธีการประมูล ซึ่งยางสกินบล็อกจะถูกใช้เป็นวัตถุดิบในการผลิตพื้นรองเท้า ยางรถยนต์ สายพาน ชิ้นส่วนยาง ยางวง เป็นต้น ที่บริษัทนั้นจะมีทั้งหมด เก้า แผนก ได้แก่แผนก เอช อาร์ Safety ไอ ที Production Marketing Procurement Finance คิว เอ และ Maintenance ส่วนแผนกที่พี่เข้าไปฝึกงานก็คือแผนกการตลาดหรือ Marketing ทุกแผนกจะมีการทำงานที่เชื่อมต่อถึงกันโดยผ่านโปรแกรมคอมพิวเตอร์ที่มีชื่อว่า เอส เอ พี และใช้ผ่านเครือข่ายอินเทอร์เน็ตแบบปิดภายในบริษัทอีกที ไม่ว่าจะเป็นการเดินข้อมูล การเก็บข้อมูล การเรียกใช้ข้อมูล และการประกอบเอกสารระหว่างแผนก หรือแม้แต่ระหว่างบริษัทภายในเครือ Top Glove เอง ก็จะทำผ่านโปรแกรม เอส เอ พี เกือบทั้งหมด สิ่งที่พี่ต้องทำจากการฝึกงานในแผนกการตลาด สิ่งแรกคือการเรียนรู้โฟลว์งานของแผนกก่อน ซึ่งแผนกการตลาดที่นี่นั้น จะไม่ได้เน้นไปที่กลยุทธ์การขายหรือการทำการตลาดมากนัก เพราะไม่จำเป็น เนื่องจากมีลูกค้าที่ค่อนข้างฟิกซ์อยู่แล้ว แต่จะเป็นการรักษาความสัมพันธ์และความเชื่อมั่นให้กับลูกค้าที่มีอยู่แทน ซึ่งตรงนี้จะเป็นหน้าที่ของบุคลากรระดับสูงของแผนก ส่วนสิ่งที่พี่พนักงาน หรือส่วนที่ พี่ในฐานะเด็กฝึกงานได้มีส่วนร่วมในการทำงานอยู่บ้างนั้น ก็คือการจองรถขนส่งน้ำยางข้นไปยังลูกค้า การทำใบส่งออกสินค้า การกรอกข้อมูลออเดอร์สินค้า การตัดสต็อกน้ำยางข้น และการออกใบผ่านด่านให้กับรถขนส่ง ซึ่งทั้งหมดนี้ต้องทำผ่านโปรแกรม เอส เอ พี ดังนั้นสิ่งต่อไปที่ต้องทำหลังจากการเรียนรู้โฟลว์งานก็คือการเรียนรู้โปรแกรม เอส เอ พี นั่นเอง และสุดท้ายคือการต้องจัด ทำโปรเจกต์ในการเพิ่มประสิทธิภาพการทำงานภายในแผนก โดยจะอยู่ในรูปแบบใดก็ได้ จะคิดใหม่หรือต่อยอดจากของเดิมที่มีอยู่ก็ได้ ซึ่งต้องทำอย่างน้อยหนึ่งโปรเจกต์ ต่อไปเป็นความรู้สึกที่ได้จากการฝึกงานที่ Top Glove คลองแงะนะครับ หนึ่งเลยก็คือชอบตรงที่มาฝึกที่นี่และมีเงินเดือนให้ด้วย ซึ่งจะได้เดือนละ หกพัน บาท รวมถึงมีสวัสดิการอาหารกลางวันและมีผลไม้ในวันที่มาทำงานด้วยครับ มีที่พักและรถรับส่งฟรีให้ด้วย สองก็คือพี่ๆในบริษัทให้การต้อนรับค่อนข้างดี ทุกคนดูเข้าถึงง่าย ไม่ว่าจะเป็นตอนทำงานหรือตอนที่อยู่บ้านพัก สามก็คือชอบที่บริษัทมีกิจกรรมตามวันสำคัญต่างๆ จัดให้พนักงานได้ทำกิจกรรมร่วมกันอย่างสนุกสนาน ก็จบไปแล้วครับสำหรับการรีวิวการฝึกงานของพี่ จากนี้ไปก็ ขออวยพรให้น้องๆมีความมุ่งมั่นตั้งใจในการฝึกฝนตัวเอง ได้ฝึกงานในที่ที่ต้องการจะไป แล้วก็ประสบความสำเร็จในสิ่งที่ตั้งใจนะครับ ขอบคุณและสวัสดีครับ